ไปฮับแยนอยากดูเธอยินไปฮับแยนอยากดูฉันไปฮับแยนบ้านต้องพูดฉันอยากไปฮับแยน
ทำความดี
ฉันมีส้มในปากไหมอาบ้าฉันมีส้มในอาบ้าฉันมีส้มในลิ้นไหมคะฉันมีส้มในลิ้นไหมฉันมีส้มในลิ้น
อลินทำอะไร
ให้ส้มในลิ้นไหมฉันมีส้มในลิ้นไม่ทำอย่างนี้ตามและเออและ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 ด้วยค่ะและบินด้วยและบินด้วยค่ะและบินด้วยค่ะและบินด้วยและบินด้วยและและบินด้วยอาบ้าขาและบินด้วยและบินด้วยและบินด้วยค่ะทำไมป๊าป๊าเป็นแผลในปากอ่ะเอ๊ะเจ๊ทำไมป๊าป๊าเป็นแผลในปากทำไมป๊าป๊าเป็นแผล
อุ๊ย โอ้โหมันเจ็บ
ทำอะไรอ่ะ
ป๊าป๊าเป็นแผล
ต้องเป่านะ
ฉันต้องแกะ
จุ๊บ ต้องจุ๊บจะได้หาย
เฮ้ยจะ